เช้านี้มาดูนะครับรถ Toyota REVO นะครับ FC จากระนองนะครับมาตกแต่งใน step ที่เราทำกันบ่อยๆก็จะเป็นชุดยก4นิ้ว ชุดยก4นิ้วนะครับจากยูนิคอนนะครับแล้วก็จะมีโช้ค sub tank หน้าหลังปรับ8นะครับคันนี้เรียกว่าทำเต็มคันนี้ก็ลูกค้าจะเอาไว้ใช้งานนะครับไว้บรรทุกนะครับก็ด้านหลังจะมีเสริมแหนบ2แผ่นซึ่งเราจะดัดโค้งเพื่อให้มันมีความนุ่มนวลในตอนที่เรายังไม่ได้บรรทุกนะครับชุดยกอาจจะเห็นสีแปลกตานะครับตอนนี้ชุดยกของยูนิคอนน่ะจะมีให้เราเลือกอยู่ทั้งหมด3สีนะครับจะมีสีฟ้าอย่างที่เราเคยเห็นแล้วก็เป็นสีดำแล้วก็จะมีสีแดงอีกหนึ่งสี จะเข้ามาทำยังไงก็ ระบุสีได้ว่าอยากได้ตัวชุดยกเนี่ยเป็นสีอะไรนะครับคันนี้ก็จะมีเพิ่มเติมนะครับจากอุปกรณ์ที่เห็นก็จะมี กันชนหน้าของ Extreme นะครับแล้วก็จะบวกด้วย winch Top Speed นะครับ 12,000 ปอนด์เป็นแบบเชือกนะครับยางก็จะใช้ของ Crosswind นะครับ 315 756 กระทะล้อก็จะใช้เป็น16 คูณ 10 ET -45 นะครับตัวนี้คันนี้เดี๋ยวเสร็จแล้วจะรีวิวให้ดูอีกทีหนึ่งครับผม มาส่งงานกันอีกหนึ่งคันนะครับคันนี้เป็นยก4นิ้ว จากจังหวัดระนองนะครับยก4นิ้วก็ตาม step เหมือนที่เคยทำโช้คหน้าหลังเป็นปรับ8นะครับจาก Profender มีปีกนกมีชุดยกยูนิคอนนะครับด้านหน้าใช้เป็นกันชนของ Extreme นะครับส่วน winch นะครับตัวนี้จะเป็นตัว Top Speed 12,000 ปอนด์แบบเชือกนะครับตัว winch ตัวนี้บันไดข้างก็จะเป็นของ Extreme เหมือนกันข้อดีของบันไดข้างตัวนี้คือ มันจะห้อยลงมาสักนิดนึงนะฮะทำให้ก้าวขึ้นเนี่ยมันจะก้าวง่ายขึ้นเพราะรถมันสูงนะครับส่วนด้านหลังเองก็จะใช้เป็น กันชนหลังจากค่าย BKK นะครับมีไฟ LED พร้อมนะครับ step นี้เน้นใช้งานยาง 315 75 16 รถไม่สูงมากนะครับเน้นใช้งานเข้าสวนเข้าพื้นที่นิดนึงคันนี้ลูกค้าใช้บรรทุกใช้งานด้วยนะครับเราก็เสริมแหนบ 20 มิลไป 3 แผ่นนะครับโดยมีการดัดโค้งให้ปลายแหนบ ไม่ขึ้นไปรับกับตัว หูแหนบช่วงที่โช้คทำงานที่เวลาเราไม่บรรทุกเนี่ยรถมันก็จะนุ่มนะครับทำ step ประมาณนี้นะครับยก 4 นิ้วยังมีคิวที่จะ ทำอีกหลายคันนะครับ step นี้ช่วงนี้กำลังยอดนิยมเลยนะครับสนใจสอบถามได้ครับ gazzy 4x4 สุราษฎร์ธานีครับฝากกดติดตามทุกช่องทางนะครับของเราไม่ว่าจะเป็นเพจ Facebook Instagram TikTok มีทุกอย่างชื่อเดียวกันเลย gazzy 4x4 สุราษฎร์ธานีครับผม